ดวงชะตาชาวราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์ การเงินหยุดชะงัก รอดูผล คิดสร้างงานคู่ขนานเพื่อขยับขยายสร้างรายได้ ระวังความใจร้อนวู่วาม ความเบื่อหน่าย หรือการทำงานล่าช้า ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับผู้ใดเลยก็ได้ ขอให้คุณนั้นฟังไว้เป็นกำลังใจ เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต อย่านำการทำนายนี้ไปตัดสินใจสิ่งใดใหญ่ๆในชีวิตค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในช่วงนี้หากว่าคุณนั้นได้ลงทุนลงแรงทำสิ่งไปใดไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังหยุดชะงัก เพื่อรอดูผลว่ากำไรของคุณนั้นจะงอกเงยจากสิ่งที่ทำไปแล้วหรือยังนะคะ หรือตอนนี้คุณกำลังคิดจะนำเงินที่มีอยู่ไปลงทุนทำการสิ่งใด ซึ่งยังไม่เป็นเวลาที่เหมาะนะคะ ที่คุณจะลงทุนด้วยตัวเงิน คุณยังมีข้อมูลในมือไม่พอ ควรจะเรียนรู้และศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนที่จะคิดลงทุนสิ่งใดด้วยตัวเงินค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณนั้นเป็นผู้ให้คำปรึกษา ใช้ไอเดียในการลงทุน ใช้ความคิดในการสร้างสรรค์ในการลงทุน จะเป็นเวลาที่เหมาะค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณนั้นเป็นที่เมตตาผู้ใหญ่สนับสนุนให้ความเอ็นดู คุณมีโอกาสที่จะต้องเดินทางอย่างเร่งรีบในด้านหน้าที่การงาน ขอให้คุณนั้นระวังความไม่รอบคอบ ความประมาท ความใจร้อนวู่วาม ทำการสิ่งใดขอให้คุณนั้นคิดอย่างรอบคอบ ไตร่ตรองอย่างมีเหตุผล อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ เร็วๆนี้คุณมีโอกาสที่จะพบงานใหม่ที่สามารถขยับขยาย เป็นงานคู่ขนาน สร้างงานสร้างเงิน คุณอาจมีงานประจำที่มั่นคงอยู่แล้ว เป็นโอกาสดีที่คุณจะสร้างงานคู่ขนาน งานนี้ในครั้งแรกที่คุณได้เริ่มทำ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณนั้นไม่มีประสบการณ์ ไม่มั่นใจว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ด้วยความที่คุณนั้นเป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นคนที่เรียนรู้ได้ไว คุณจึงสามารถทำได้จนประสบความสำเร็จในที่สุดค่ะ การเงินของคุณช่วงนี้อาจจะหยุดชะงัก แต่ก็เป็นเพียงชั่วคราวนะคะ หากมีปัญหาใดๆ คุณสามารถขอร้องขอความช่วยเหลือ จากผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่า หรือผู้ที่มีอายุมากกว่าคุณได้ค่ะ ช่วงนี้เวลาที่คุณต้องใช้จ่ายสิ่งใดนะคะ ขอให้คุณนั้นคิดอย่างรอบคอบ ระวังความใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายตามอารมณ์นะคะ คุณเป็นคนที่หาเงินง่าย แต่ก็ใช้เงินเก่งค่ะ คนมีคู่ช่วงนี้ขอให้คุณนั้นระวังคำพูด การข่มคู่ การใช้คำพูดทำร้ายกันนะคะ หรือระวังการเข้าสังคม ดื่มกินสังสรรค์ จนเกิดปัญหากับคู่ชีวิตค่ะ คนโสดมีโอกาสพบรักจากกลุ่มเพื่อนฝูง เป็นคนที่คุณนั้นไม่คาดคิด ว่าจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กันค่ะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณนั้นต้องการที่จะลงทุนทำสิ่งใด ให้ศึกษาข้อมูลให้รอบคอบนะคะ เจ้าของกิจการร้านค้า ก็ขอให้คุณนั้นตรวจตาความสว่างในร้านค้าให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ผู้อ่านก็ขอจบคำทำนายของชาวลัคนาหรือชาวราศีพิจิกเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีในเดือนนี้ค่ะ ขออภัยนะคะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้อ่านจะต้องเตือนชาวราศีพิจิกก็คือ ให้คุณนั้นระวังคำพูด คุณเองอาจจะมีคำพูดที่ไปทำร้ายผู้อื่น หรือเป็นคำพูดของผู้อื่นที่มาทำร้ายคุณ ระวังการแทงข้างหลัง การใส่ความ การขัดแข้งขัดขา ช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณนั้นระวังสุขภาพของคุณ คุณอาจจะเกิดภูมิแพ้ ปวดท้อง หรือสะดุดพลัดตกหกล้ม เจ็บขาเจ็บเข่าได้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังการทำนายนะคะ ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านมีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ